ทำเอาแฟนๆ หลายคนที่ได้ยินฟินกันไม่ไหวอีกแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดสวยแม่แอฟทักษอร เมื่อมีการถูกเอ่ยถึงหวานใจนนกุลชานนท์เมื่อไหร่ก็มักจะมีรอยยิ้มแห่งความสุขมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เสมอค่ะ ล่าสุดค่ะทาง IG โพลิพัทจัดให้ ก็ได้เผยคลิปขณะที่แม่แอฟทักษอรกำลังสัมภาษณ์แต้วณฐพรค่ะ ในรายการสามแซ่บถึงเรื่องการที่หมอช้างทักว่าจะได้แต่งงานปีหน้า จู่ๆพิธีกรชายอย่างพ่อหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามขึ้นมาว่า แล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม ซึ่งคำตอบที่ได้มานั้นก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแม่แอฟก็ตอบว่า นี่ไงทุกอย่างเดี๋ยวจะตามรอยแต้ว
นี่ไงทุกอย่างเดี๋ยวจะตามรอยแต้ว
อุ๊ย
จะตามรอยแต้ว
อุ๊ย
โดยล่าสุดแม่แอฟก็เข้ามาตอบกลับคลิปดังกล่าวค่ะ โดยการแซวตัวเองไว้ว่าไม่น่าเล่นเลย ต่อมาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิเช่น อุ๊ยน่ารัก เดี๋ยวจะตามรอยแต้ว เรานั่งเงียบแอบยิ้มอย่างเดียว เราแสดงความยินดีอยู่ค่ะ แอบส่องไอจีนนอยู่นะคะ เปลี่ยนสถานะเมื่อไหร่ ได้เฮไปพร้อมๆกัน เรียกว่าเป็นคู่ที่แฟนๆ รอลุ้นข่าวดีทุกวันเชียร์กันหนักมากจริงๆ ค่ะ ปีหนึ่งคู่สร้างคู่สมเหมาะสมลงตัวสุดๆ ค่ะท่านผู้ชม ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ